มุกดาหารบ้านฉันเป็นภาษาไทยนะครับ
ใน YouTube
ท่านจะได้พบการแข่งขันของตัวเองนะครับใน YouTube ใน Facebook นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
แล้วก็
subscribe ด้วย
สับตะไคร้นะครับ <laughs> เอาไปยำ
เอาไว้เป็นขวัญกำลังใจครับให้คนทำงาน
ครับผมสุดยอดนะครับ คนทำงานอย่างพี่การชัยแล้วก็พี่สมจิตสิริภูธรนี่พี่สมจิตก็อดีตนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ ของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
เพิ่งเกษียณได้3 ปี 4 ปีย้อนหลังไปนี่แหละครับ สุขภาพร่างกายแข็งแกร่งยังเล่นบอลได้เตะบอลได้นะครับ ก็กดหัวจิตหัวใจรักฟุตบอลนะครับพี่โม
ครับผม
ยอด เหมือนพี่โมนะครับ
เอาละ
ทั้งเตะบอลทั้งภาคบอล สุดยอดนะครับ แต่ว่าเมื่อวานลื่นล้มนะครับ
ลื่นพระราชลม
ครับไปกินเยอะไปดีใจกับทีมคำชะอีเยอะไปนะครับ
โอ้
ดีไม่หัวนอกพื้นตายนะครับ
นอนพระราช มืดพระราช
ดีดีรอด
ก็จะมีส่วนอันตรายอยู่ด้วยนะครับ มันจะมี slope เจอฝนเข้าไปนี่โอ้โหลื่นพระราชลม
ครับต้องระวังโดยเฉพาะที่พวกที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เป็นแอลกอฮอล์เข้าไป <laughs> คิดว่าตัวเองคล่องแคล่วอยู่เรื่อยแม่ฝนตกนะครับ ก็คู่แรกก็จบไปด้วยดี คู่ที่สองก็ กำลังจะแข่งนะครับแม่อากาศกำลังดีเลยครับ
เสื้อเอียม โอ้โหเท้าหนักเหลือเกินครับอาร์ม ลูกนี้ได้ชัด เท้าซ้ายครับโอ้โหตีเคาะอยู่กับทางด้านอาร์มคำชะอี ยกบอลลูกนี้ครับไปริมเส้นด้านขวาโอ้ยคลุกคลิกแรงตัดในครับ เหลือเกินครับอาร์ม ลูกนี้ อีกครั้งครับมาไม่ผ่านบอสครับ โอ้แต่ว่าบอส โอ้ลูกนี้เท้าขวาเป็นอาร์มโอ้โหเล่นแบบสเต็ปสองครับไม่ได้ลุ้นอม มาที่อาร์ม เคาะไปที่โด่งโด่งคัดในและก็ยิง
เป็นสกอร์ครับ1-0คำชะอีขึ้นนำแม่ โอ้โหเอาจนได้ครับกดดันอยู่ตั้งนานครับแม่ ดอนตาลยัง โอ้โห ยิงแบบแม่ลูกเปลี่ยนออกข้างลูกนี้ซัดมาบ้าง1-0ครับคำชี โอ้โหเมื่อวานนี้เล่นหนักๆมาไม่มีผลนะครับคำชีวันนี้โอ้โหตัวผู้เล่นของคำชี ยังสดเหมือนเดิม ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเปิดขึ้นไปว่าไงลูกนี้โอ้โหแต่คืนหลังแม่ไม่ยิงเลยนะครับโอ้โห เจ้าแมนว่าไงเปิดเข้าไป
ดอนตานี่ยังไม่ได้บุกเลยนะครับ
ครับ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ สถานการณ์ตอนนี้ขึ้นนะโดนนำแบบนี้ครับแก้ปัญหายังไงครับดอนตาล โอ้โห
เอ้ากับตีมาแล้ว
โอ้ไหนฮะ
โดนนำ
อ้าวกอตตี้ก็จะลงด้วยบอกเก็บไง
มาแล้วน่าจะหายเจ็บนะครับใส่ชุดมาวันนี้ เจ็บยังไงก็ต้องลงนะครับเพราะว่าบอลโดนนำด้วยว่าไงลูกนี้แมนยิงหรือส่งยิงลูกนี้โอ้ยออกข้างแ
ปั่นลูกนี้มาครับแทนได้ไหมโอ้ยครับ
โอ้หลุดมาแมน โอ้ยน่าเสียดายติดบอล รักษาประตูโอ้โห
มี สกอร์นี้สกอร์เดียวนะครับน่าจะมีอีกมากมายครับ
ครับ โอ้โหว่าสูสีมากนะครับดูตัวผู้เล่นทั้งสองทีมนี้แล้วโอ้โห
ดูนี้น้ำหนักโอ้ยดีครับโมงลูกนี้เสียทุ่ม
เซนเตอร์ของคำชีนี่ถือว่าสูงใหญ่ ยืนดีมากเลย เหนียวแน่นครับ เปลี่ยนแยกกันอยู่ว่าไงพลิกยิงได้ไหม
เอาละ
พลิกยิงจนได้เต็มศูนย์อยู่ครับทีจุดแบ็กซัดไป55ขึ้นมาที่เจแมนโอ้บอลยาวไปหรือเปล่าออกไม่ออกน่าจะ ออกครับกรรมการ
ถือว่าเป็นโกลคิกหรือใครก็ได้ครับใน ลูกของเส้นโกลไลน์ไปแล้ว อ้าวน็อต เบสโยกแล้วก็ริมเส้นครับโอ้ นิกบัตเอาไว้ครับ
ไม่ไกล 1-0 อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับฟุตบอลสนามแห่งนี้ยาวไปนี่มงสกัดออกมาอยู่ที่บอลขึ้นหลังไป พอกันขึ้นมาใหม่ครับดอนตาลโอ้โหเพิ่งจะมีโอกาสบุกขึ้นมาแค่ 2-3 ครั้งครับวางยาวขึ้นมาลูกนี้ว่าไงไม่ถึง บอลโดนสกัดไปที่เจ้าโต้งคำชีคลองบอลแล้วลอกล่อโอ้ยโดนตัดมาว่าไงเร็วสั้นออกทางข้างให้บอล คืนมาใหม่มีโอกาสแล้วน่าจะส่งเลยลูกนี้ว่าไงติดหัว แข็งแกร่งมากไม่มีมึน
โอ้โห
ไม่มีมึนไม่มีโซ่โอ้
ยิงกับมนุษย์
เหลือเชื่อจริงครับ
ยิงกับมนุษย์หัก
โอ้โหแข็งแกร่งครับแหมเฉยเลยนะครับเนี่ย โอ้ลูกนี้รุนแรงนะแต่มงสกัดออกไปไม่มีอาการบาดเจ็บด้วย เล่นต่อครับดอนตาลบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เปิดยาวติดบอลว่าไง บอลเข้าไปช่วยโอ้ยลูดเด้อยิงไกลลูกนี้แม่ ลูกเลียดนี่อันตรายครับ บอลได้บอลอีกครั้งหนึ่ง ดอนตาลบุกขึ้นมาบ้าง
โอ้โหแม่นด้วย แล้วตัดในครับอนุเชษ
เบส คืนมา
ให้กับเบสใส่ไหม ได้ทุ่มครับ มันต้องใส่แบบนี้ครับอย่างน้อยได้ทุ่ม ที่บอส ขอเบส โอ้ลูกนี้โดนจิ้มครับ แล้วก็อาร์มครับอย่าเทิร์นได้แล้วครับไม่มีใครเข้า นะครับโอ้โหย้อนหลังไปหน่อยแต่ว่ายังเซตบอลได้ครับมาที่ วางไงครับเพื่อนไม่ขยับครับโอ้ลูกนี้กรรมการบอกว่าเข้าช้าไปหน่อย เข้าด้านหลังครับ ไม่รู้ โอ้มองช่องแล้วครับก๊อต โอ้ยม้วนด้วยครับแฟน ยังรอ
ตกได้ไหมแม่ เด็กไม่พ้นอันตรายแม่มงสกัดลูกนี้ไปได้
อาร์มครับตัดบอลมาที่บอส ออกซ้ายมากับน็อต บอสโอ้ยาวไปหน่อยครับ แล้วเก็บบอลได้ครับโด่งไอ้ต้อง มาที่บอลมวนริมเส้นด้านขวาไม่มีเพื่อนอยู่ มาที่อาร์ม โอ้ไปปล่อยบอลครับที่ประตูอยู่ครับ ยกบอลลูกนี้เลยครับ
มาเพชชิ่งนะครับแดนหน้าเลยนะครับแต่ไม่ยอมลงไปตั้งรับเล่นเร็วซับไกลไป ก็ตีพักออกลง ลูกนี้ว่าไงมีเสียงนกหวีดฟาว นี่บอลยังเป็นครึ่งแรกคำชีนำอยู่ 1-0 ลูกนี้ว่าไง จะซัดเลยหรือเปล่าซัดลูกนี้ข้ามคานอีกแล้ว
ลูกตั้งใจนี่ไม่เข้า
ไม่เข้าแปลกนะครับฟุตบอล
ลูกฉีดยาเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องตั้งใจแล้วก็มันเข้า
ครับ โอ้ยแต่ไม่โดนลูกนี้ยังดีมีเซนเตอร์มาลี25คำชีตัดไปได้
ตัดเข้าในไม่พลาด ไม่ผ่านทางด้านอนุเชษครับ อยากได้ทุ่มครับคำชะอี ถือว่าเป็นสภที่คุณภาพทั้งคู่นะครับทางคำชะอีและดอนตาล มีบุคลากรมีชุมชนที่เข้มแข็งครับ ที่น็อตโยกโดนวาง ออกจิ้ม ลูกนี้ได้ฟาวครับน็อตตัวศูนย์หน้าที่ตุ้ยหนุ่ยอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว มาที่อาร์มส่ง นี่ก็ต้อง วางม้วนด้วยครับแล้วก็
ไม่เป็นสกอร์ครับ
น้ำหนักบอลดีเหลือเกิน
ดอนตาลกลับมาแล้วครับ 1-1ครับแม่
โอ้โห
จากการปั่นลูกคอนเนอร์ของกอตตี้ให้หมายเลข 5
ของกอตี้ให้กับ หมายเลข 5นี่น้องน็อต
โอ้โหเอาจนได้นะ เดียวโอ้โหเมื่อสักครู่เป็นสกอร์ครับ
น็อตเบอร์ 5
1-1 โอ้โห
นี่น็อตเบอร์ 5จัดให้ครับลูกโมงสวยเหลือเกิน
ครับโอ้โห ชอีจะมีแผ่วไหมครับเพราะว่าใช้กำลังมาเยอะเมื่อวานนี้ ก็ต้องรอดูรอชมต่อลูกนี้โอกาสตีบล็อกเหมือนกัน
เอาละครับสูสีแล้วครับ 1-1 มันเป็นปรากฏการณ์ครับบอกแล้วว่าคู่นี้สนุกแน่นอน บิ๊กแมตช์ ได้ทุ่มหรือคอร์เนอร์ครับ โอ้นี่การจะทุ่มยาวครับ ถ้ามันไม่ยาวแล้วเสาแรกจะคลุกคลิกแล้วก็
14มี2คนผมก็เลยงงผมนึกว่าเป็นเจ้าแมนนะ
เจ้าแมนอยู่เรื่อย
ใส่เบอร์14นะครับเพราะชอบ เลข4ครับ
อ๋อมันหล่อ
ครับ
โอ้โหยกโด่งครับลูกนี้เก็บไม่ได้
ครับ
ดีประตูครับดอนตาลครับมั่นใจขึ้นมาครับ
คำชีเปลี่ยนตัวเซนเตอร์ลงมาใหม่ครับ
เซนเตอร์ของใครฮะ
ของคำชีนะครับเปลี่ยนตัวลงมาใหม่หมายเลข1ลงมาแทนนี่
อ๋อ แล้วฮะ
เบอร์5ออกไปพัก
แล้ว ลูกนี้เก็บบอลได้ครับริมเส้นด้านซ้ายทุ่มลงมาครับอาร์มครับปล่อยบอลเร็วฟอสว่า นี่ ยังไงครับเทิร์นบอลมาที่ประตู สิทธิศักดิ์ ยกบอลยาวลูกนี้กดดันประตูแล้วครับเข้ามือ โอ้
สนับสนุน
เก็บบอลเดียว
น้ำดื่มที่มีฤทธิ์เป็นแอลกอฮอล์ให้ทีมภาคนะครับ
โอ้ไป มายังไงกันพี่กบ
เอาลูกนี้ว่าไงดูบอลต่อไป
ไป
ต้องตัดบอลลูกนี้ยังอันตรายอยู่ตอนตาปุ๊บซัดมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผู้กองครับ มาที่ประมวล ออกสายเอาเฮ้ยตามลงใส่เจ้าคอโอ้ super save จับบอลไปเพื่อนไป มาที่อาร์มครับแม่บัวอยู่ในสนามด้วยลั่นโล่งโล่งกันโต้แล้วก็กอด
ได้ลูกหลุดนิ่งๆสวยๆงามๆแต่ว่ายิงข้ามขาเองครับสัดไกลออกมามงได้ไงไข่มงแม่ลูกนี้ก็
ดาคิก บอสครับ บอสเข้าเสาแรกมาประมวล ยกเร็ว โอ้ยโด่ง เอาไม่อยู่ครับโด่ง แล้วเจ ไปไหนดิเจไปโรยครับโด่งบงทิ้งมาแล้วเอาโด่งโต้งกับโด่ง มาที่ประมวลโอ้น็อตบอลได้
ครับ ว่าไง ยิงหรือส่ง สัดแรงมากลูกนี้ทำได้ โอ้โห สัญญาณนกหวีดการแข่ง
โอ้เสาแรกครับบิ๊กก็เป็นคน แรกครับ
กักเอากักเอาดมกักเอา
เบสครับ เบสทุ่มไกลด้วยโอ้ยคุกคิก
มา
แต่มันนี่จะอยู่ครับแมนครับ สี่บอลมาโอ้โหนี่อาร์มครับโอ้โหและลูกนี้อยากจะเทิร์นเอาบอลซะหน่อย โด่งไม่เล่นเร็วครับปล่อยให้กับทางด้านแมนครับได้ทุ่ม มาที่โต้ง โอ้ยตัดบอลออกไปครับอภิเชษมาบิ๊กโอ้โห เท้าหนักเหมือนกันครับบิ๊กมาที่กอสบ้างครับ กอสตอกส้นมาที่เจตัดซ้ายไปโล่งๆครับเบสแล้วใส่เต็มข้อเสาแรก super save โอ้ต้องเซฟตั้งสองรอบครับ แล้วเล่นเร็วมาเคาน์เตอร์จากได้ไปโดง ลูกนี้โอ้โหมีฟาว อัดเข้าที่เสาไกล อีสานคัดศึกครับ โอ้ยกลูกนี้เบสได้โด่ง มันข้ามประตูไปแต่ยังมีครับ เอาประมวลอยู่ที่เสาไกล พุ่งไปเสาแรกแล้วประตูต้องเซฟครับ โอ้แล้วก็เชเคครับโอ้ยกอตตี้เลยพุ่งแต่ละดอกนี่เข้าเสาแรกตลอดเลยครับ มาที่บิ๊ก จับบอลเข้ากลางมาที่ต้องยาวไปหน่อยเอาเบสใส่เต็มข้อประมวลผล
ต้องรอลุ้นต่อ บอลโอ้ โห ใจคอโหดร้ายมากเลยกับแบก คำชะอีวางยาวมา ลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ ลูกนี้แมน ได้ไหมโอ้ยยังโอ้โดนจิ้มไม่ได้กรรมการว่าไง โอ้
ไม่ มาที่อาร์ม ยกซ้ายสั้นไปหน่อยครับโต้ง เคาะมาที่บิ๊ก บิ๊กมองแล้วครับริมเส้นด้านซ้ายมีแมนอยู่ แมนยกซ้ายยกขวามาที่อาร์ม ต้องเซ็ตแดนหลังกันก่อน ขึ้นไม่ได้ครับคำจี มาที่บิ๊ก บิ๊กคัดในครับสวยเลยครับ ลูกนี้เจเข้าช้าครับ ขอระบายหน่อย
ดูลูกนี้คำชีลูกนี้ว่าไงแมนพลิกคืนหลัง เปียดบังอยู่เจไม่ยอม ได้ไม่ได้ใครได้ลูกนี้กรรมการว่าจุดนอกดอนตาลแม่ น่าจะมีรายการฟุตบอลตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารอยู่นะครับพอเป็นตำรวจล้วนๆนะครับ
ที่สัมพันธ์นะ
ครับผมอันนี้
ตำรวจกับชุมชน
ครับผม
ในเขตพื้นที่ ที่ได้รับการ อบรมนะฮะเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติด ยกมาที่ประมวลผล โอดดันขึ้นสูงนะประมวลผล แล้วก็เข้ามาต้องครับโอ้ยครับโดครับเขี่ยบอลไม่ติดครับมาที่บิ๊กยังได้อยู่ครับเขาชี เอาโดน วันนี้ปกตินี้จะเป็นคนที่ มีความคล่องตัวเกี่ยวบอลดีครับ ส่วนด้านเบอร์ 5โด่ง
ตอนนี้บอสลงมาแทนเบสนะครับแม่
ดีนะเก่งยังไงก็ลงได้แค่3ครับตำรวจ
เป็นกฎกติกานะครับแม่ตำรวจแค่3ครับ ลูกนี้ลงไปอีก
น่าเชื่อ แต่ว่าความเร็วสูง จะเอาต้องอยู่ไหม นี่เอาอ้ามลง ลูกนี้ตัด
ไม่มีเสมอนะครับฟุตบอล หาแต่ผู้ชนะเท่านั้นว่าไงลูกนี้ป้องแม่จีตัดไปได้เคาน์เตอร์แท็กลูกนี้อยู่ไม่อยู่ลูกนี้ลูกกันที่ จริงหรือสอง แค่ลูกทุ่ม โอ้โห
ไม่กล้ายกไม่กล้ายก
ครับโอ้โหเหลือเชื่อครับโอ้ลูกนี้ยังได้พี่เจอยู่ยังเป็นบอลทุ่มของดอนตาลบุกต่อเนื่อง
โอ้ไปถึงโซนก่อนแล้วนี่ถ้ายกได้เนี่ยมา ได้ลุ้นเลยทีเดียว
ยังเป็นน่าจะเป็น corner หรือเปล่าลูกนี้กรรมการไปยืนโอ้ corner นะครับ
เอาละครับทางด้านดอนตาล
ดอนตาลยังบุกต่อเนื่องยัง1-1ครับยังไม่มีใครขึ้นนำนะครับ ถ้าจบด้วยสกอร์นี้ก็ต้องดวลกันที่จุดโทษว่าไงดูก่อนแต่ยังเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง โอ้
โดนใครออกไปครับ เสีย corner อีกรอบครับคำชะอี ยังมีลุ้นอยู่ครับ แล้วก็สกอร์ยังคุกที่สูสีแบบนี้ครับ ยังไม่มีใครเพียงล้ำ
โอ้เจอยิ่งข้ามคานเอง
มาแทนบิ๊ก
ลูกนี้สัญญาณมา ยิงลูกนี้ข้ามคานอีกแล้ว ไม่อยากดวลนะครับต้องการชนะในเกม ได้ไหมมองเช็ดใครได้ลูกนี้กรรมการว่าจุดแบกนะแห่
โอ้ ต้องยืนห่างนะครับลูกฟรีคิกต้องห่าง6 หลานะครับห้ามไปป้วนเปี้ยนใน area goal ลูกนี้โด่งกระแทกให้กับแมน โอ้ครับน่าจะยาวครับยาวครับ กดดันเซนเตอร์ครับ อ้าวอาร์มครับงัดลูกนี้โดนเน็ตด้านบนออกครับสนามแห่งนี้ สนาม สมัยซ็อกเกอร์นี่จะมีตะข่ายครับ เพื่อไม่ให้ลูกบอลมันหายครับ แล้วก็ไม่ไปรบกวน บ้านข้างเคียงด้วย บอสน่าจะทุ่มยาวหรือเปล่าโอ้ทุ่มแต่น็อตเอาไม่อยู่ อ้าวมีใบเหลืองด้วยครับ
ลูกนี้ก็
โอ้ยครับ ในระยะหวังผลครับ ผู้ชายเท้าหนักครับ ก๊อกซี่ โอ้โหดูครับท่าทางยียวนเหลือเกิน
จริงๆ
โอ้โหครับโดนนั้นโด่งครับจุกเลยครับ โอ้โหโดน counter attack ไปครับโอ้แต่ว่าดอนตาลลงมาพร้อมแล้วครับ มาที่อ่าง ยกบอลลูกนี้แม่นด้วย มาที่แมนครับครับโลกโลกมาซับแล้วไป สุดยอดทั้งคนยิงแล้วก็คนรับ โอ้โห ลูกนี้ โอ้โหบอลมันตรงกรอบครับ มันสวยงามมากครับ
ยิงสวยแต่ว่าผู้รักษาประตูสวยกว่าครับ บินไปขวาไว้ได้แม่สุดยอด
มาที่อา
ยัง1-1ครับ ยังไม่มีคนพลาดพลั้งนะครับทีมที่พลาดพลั้งตอนนี้โอ้ยว่าไงลูกนี้ดูต่อกับแม่
หรือเปล่าที่ดวลจุดโทษตัดสินเข้ารอบ
น่าจะนะครับต้องรอดูก่อนยังมี
โอ้โหเจ้าหนึ่งครับโอ้ชนที่ประมวลครับซึมเลยครับนับไปก่อนแล้วตัวบาดเจ็บ
โอ้โห
โอ้โห แล้วก็ออกขวาไปที่อาร์ม คัดซ้ายโอ้สวยงามแล้วไปที่กอด คัดในใส่เองโอ้ไม่ใส่แล้วก็ โอ้โห อนุเชษโดนบล็อกออกมาแล้วก็ต้องใส่เองต้องบังได้ ต้องบังได้แล้วชนโอ้โดนบอลก็บอลบังได้โอ้ลินซิง โอ้ยเอาครับมาพลาดโดยการจังมือเอาเข้าทางแค่ แล้วก็คัดไปที่เอาเติมมาปาเป็นแมนครับ ลูกนี้ ชนเสา โอ้ อนุเชษมาที่เจ เจยกไปที่น็อตพักอกโอ้ มาที่อาร์ม ตัดมาที่ประมวล ยอดแทงได้แล้วยก ลูกนี้
ได้นี้ถือว่าต้องชนะไป 90% เลยนะครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ยัง1-1ครับ
1-1ครับยังไม่รู้
1-1 1-1ว่าไง มือมา
เจ้าหนึ่งมีมือครับ
ดูว่าผลงานการ
ผลงานการ จะ มีผลงานให้หรือไม่ในนาทีนรกเปิด
แบ่งใส่อีกหน่อยแบ่ง เอาอย่าบังประตู ไป
ไปให้เป็นตัวเตี้ยที่สุดในสนามก็ไปยืนอยู่เสาไกล
แม่ โอ้มงดีๆมาตลอดทั้งเกมครับแม่ลูกสำคัญเมื่อสักครู่มงไม่โดนสังงั้นแม่ลูกนี้ก็ต้องผ่าน โอ้
คำชะอีเล่นของครับ
ครับน่าจะนะครับ ลูกนี้ซัดไปไม่ผ่านโอ้ บอลทุ่มไทยกรรมการว่า
ไปถอยถอยถอย
ดอนตาลนะครับได้ทุ่ม เล่นเร็วเลยครับตอนนี้ไม่ฟังเสียงแล้วตอนนี้ต้องการสกอร์มีฟาวอีกได้อีกแล้วลูกนี้ฟรีคิกนี่ นะครับไม่มีสัญญาณหวีดให้เล่นต่อไป ว่าไงกัตตี้ ยิงเองหรือส่ง เจวางแผนให้แล้วเอาไงให้เจ ว่าไงได้ยาวไปโอ้โห เตะโอ้ยตีบล็อกยังดีครับตัดไว้ได้ โอ้ยอยู่ไหมอยู่หรือเปล่ายังอยู่ กรรมการว่าไงมีฟาวล์ โอ้โห
ก็ชาร์จได้นะครับ ยิงไม่เข้าแต่ชาร์จได้
ว่าไง น่าจะส่งเองหรือเปล่าลูกนี้ นกหวีดมาแล้วนะครับ สัตว์ตรงนี้ลูกเลียดโดนไหมครับว่าไงเจ กรรมการว่าไง
หมดเวลา
นกหวีดมา เข้านะครับแม่ตอนนี้ขึ้นนำ 1-0 นะครับคำศรีอี อย่าเพิ่ง เป็นก๊อตตี้
เอาละ
ถ้าเข้านี้เสมอไม่เข้าก็ยังโดนนำ 1-0 ครับ
ฟังเสียงนกหวีดครับ
นกหวีดมา ซัดเข้าไปครับว่าไล่ตีเสมอครับเป็น1-1ครับ1-1ครับ คน
เอาละฮะก็ รอลุ้นครับตั้งใจเชียร์
เสมอ 1-1 อยู่นะครับ คนที่สองของครับทีเข้าเป็นสกอร์นะครับ ขึ้นนำเป็น 2-1 นะครับคนที่สองของดอนตาล
ฟังเสียงนกหวีด
โอ้โหคำชีนำ 2-1 อยู่ครับคำชีนำ 2-1 คนที่ มาเพราะว่าคนสุดท้ายของดอนตาลยิงเข้าก็จะแพ้ 3-2 เหมือนเดิม
ครับผม
ถ้าเข้าลูกนี้ก็ชนะเลยนะครับสำหรับ คำชัยอี เดียวครับเพื่อตีเสมอจะได้เป็น sudden death ครับที่เอาชนะจุดโทษไปด้วยสกอร์2-1นะครับ
โอ้โห
รวมในเกมก็เป็น 3-2 นะครับโอ้โห เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อมีโอกาส2ครั้ง2ครานะครับก็เป็นอันว่าทีมที่เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายทีมที่2ก็เป็นสภ.คำชะอีครับโอ้โหลุ้นใจหายใจคว่ำกันทั้ง2ทีมครับโอ้โห แต่วันนี้ก็จบเกมครับคู่ที่2ก็เป็นอันว่าการดวลจุดโทษคำชะอีเอาชนะไปด้วยสกอร์นะครับ2-1นะครับแม่รวมสกอร์ในเกมครับเป็น
หนึ่งนะครับแต้ม
3-2 นะครับรวมแล้วก็ 3-2 นะครับรวมทั้งในเกมนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับไปยังสภ.ดอนตาลนะครับโดยท่านพันตำรวจโทมานัสศักดิ์นะครับสารวัตรออสแล้วก็ ลูกทีมนะครับผู้เล่นนะผู้จัดการทีมทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับที่ส่งมาร่วมรายการ
และ
ฟุตบอลนะครับแห่งนี้นะครับ
พันธุกับ อุสิตสังคมณี
ครับผมแล้วก็ขอบคุณไปยังทีมสภ.คำชะอีนะครับ